ค่ะ สวัสดีค่ะปาปูนา ยู เอส เอ นะ
สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาทักมาทายกันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องห่างหายกันไปหลายมื้อเนาะค่ะเนาะกับบริมาทักมาทายกันนะคะก่อนจะเข้าเรื่องนะคะมื้อนี้ป้าปูนามีเรื่องจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ จากประสบการณ์นะคะ ที่เห็นมานะคะและก็เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ คนไทยในอเมริกาเนี่ยพี่น้องจ๋าจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะก่อนจะเข้าเรื่องนะคะก่อนจะติดตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจฝากกดติดตามนะคะ พี่น้องเด้อให้กำลังใจป้าปูนาด้วยนะจ๊ะ สำหรับนะคะ คนคนใหม่ที่เข้ามานะคะก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องจ๋าอันฝากกดติดตามให้ป้าปูนาเนี่ยเนาะค่ะเด้อฮักป้าปูนาหน่อยๆฮักป้าปูนาเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะเข้าเรื่องเนาะค่ะพี่น้องเด้อกะเดี๋ยวป้าปูนาจะมา รายงานข่าวมาอัปเดตให้ข่าวสารในฟังเกี่ยวกับรัฐฟลอริดานะคะ รัฐฟลอริดานะคะช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ก็ สมัยก่อนพี่น้อง บอกตรงๆนะพี่น้องจ๋า อย่าไปเชื่อข่าวลือนะคะ อย่าไปเชื่อข่าวปลอมพี่น้อง คนไทยที่อยู่ในรัฐฟลอริดาเนี่ยนะคะ อยู่กินนะคะ อยู่ดีมีสุขนะคะ ไปไหนมาไหนสะดวกสบายพี่น้องจ๋าแล้วก็ จะทำอะไรนะคะ จะไปช้อปปิ้งไป บ่ว่าจะไปเฮ็ดกิจการอหย่างต่างๆ พี่น้อง ก็ใช้ชีวิตปกติก่อนโควิดหรือหลังโควิดนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่มากมายนะคะ อย่าไปเชื่อข่าวปลอม อย่าไปเชื่อข่าวลือพี่น้อง ข่าวลือทั้งนั้นนะคะ ข่าวปลอมทั้งนั้นที่เกิดขึ้นเรื่องใหม่ต่างๆ ว่าอเมริกาเนี่ยติดโควิด แย่ย่ำแย่ว่าชีวิตคนชีวิตคนอยู่กันอย่างย่ำแย่บ่แม่นค่ะพี่น้อง โอ้ยแต่ข่อยอยู่ดีกินดีเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปเชื่อเด้อค่ะพี่น้อง อย่าไปเชื่อข่าวปลอมไหลเชื่อคนที่อยู่เมืองอเมริกาอยู่ดีกินดีกันนะพี่น้องปลูกผักปลูกหญ้ากินสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยจะมันอยู่ดีมีความสุขอย่าไปอย่าไปอั่นฟังเบิ่งหลายข่าวปลอม ซี เอ็น เอ็น นะข่าวปลอมทั้งหลายแหล่นะพี่น้องเด้อ พวกตะข่อยนี่อยู่ดีมีแฮงค่ะพี่น้อง อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยากกินหยังก็กินพี่น้องบ่ได้ตกระกำลำบากอิหยังพี่น้องอย่าไปอั่นเชื่อหลายพี่น้อง ฟังจากปากคนที่อยู่ ในอเมริกาพี่น้องตะข่อยน่ะอยู่มีความสุขหลายพี่น้องเด้ออย่าไปเชื่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็มาเล่าสู่กันฟังเด้อค่ะ อันข่าวอีหยังทั้งหลายแหล่ที่บอกว่าอเมริกาตกระกำลำบากติดเชื้อโควิดผุ่นผุ่นพวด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  โอ้ยจะแม่นเขาสั่งข่าวเขาขายข่าวพี่น้อง ตะข่อยนั่น อันจะแม่น อยู่อเมริกาจะมันอยู่ดีมีความสุขเด้อจะมันอีดีเด้อพี่น้องบ่ได้ตัวเด้เบิ่งชีวิตมีความสุขฟังอย่าไปเชื่อหลายเด้อพี่น้องเด้อความเขาล่ำเขาลือเขาปลอมทั้งหลายแหละ มีคนถามมาว่าป้าปูนาอายุห้าสิบสี่แล้วเจ้าไปเฮ็ดอีหยังเจ้าคืออันอัน ผิวพรรณเปล่งปลั่งเจ้าคืออยู่ดีมีความสุขแต่พี่น้องโอ้ยมีของดีอย่าพี่น้อง เกิดเป็นหญิงอย่าหยุดสวยนะคะ อย่าไปหยุดสวยพี่น้องสมัยนี้มันมีอีหยังมากมายมากินมาเสริมมาเติมมาแต่งพี่น้องเอ้ยนะคะ สิ่งที่ <coughs> แค่ไหนป้าปูนา อายุห้าสิบสี่แล้วบ่เหี่ยวนะพี่น้องเป็นหยังผิวพรรณถึงบ่เหี่ยวอาจารย์มีคนถามมานะจะมาบอกเคล็ดบ่เคล็ดไม่ลับนะพี่น้องจะบ่มาบอกเคล็ดบ่ลับพี่น้อง อันป้าปูนานั่นกินทุกมื้อพี่น้อง ตัวที่ช่วยให้ป้าปูนากินแล้วผิวพรรณเต่งตึงนะคะคือคอลลาเจนนะคะนี่ค่ะตัวคอลลาเจนตัวนี้นะคะนี่ป้าปูนาตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยอันป้าปูนาจะดื่มทุกวันนะคะอันนี้จะไม่มีกลิ่นจะไม่คาวพี่น้องจ๋า ใช้ประมาณนะคะ อ่า ป้าปูนาจะทำอย่างนี้นะคะคือตื่นขึ้นมานะคะป้าปูนาจะปั่นปั่นแครอทนะคะปั่นแครอทแล้วก็อ่า แครอทผสมกับมะเขือเทศแล้วก็แครอทสองหัวมะเขือเทศหนึ่งลูกปั่นปั่นร่วมกันนะพี่น้องก็ใส่นมนมไปหนึ่งแก้วนะคะป้าปูนาก็จะปั่นดื่มทุกเช้านะคะเนี่ยแล้วก็จะใช้เนี่ย one scoop นะคะเนี่ยใส่ลงไปผสมกับไอไอ นมแล้วก็ไอแครอทแล้วก็น้ำปั่นเขาเรียกพันช์ น้ำปั่นผลไม้นะคะแครอทนมแล้วก็มะเขือเทศนะคะทุกวันป้าปูนาจะดื่มก่อนก่อนไปท้องว่างๆนะคะก่อนเดินทางไปทำงานแล้วก็ตัวนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์คอลลาเจนตัวนี้ป้าปูนาจะกินนะคะตื่นนอนทุกเช้าตื่นขึ้นมาตอนไม่ว่าตื่นมาตอนไหนตอนเช้าก่อนจะไปทำงานป้าปูนาต้องกินอันนี้หกเม็ดนะคะนี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะเขาให้กินหกเม็ดต่อวันนะตอนเช้านะคะป้าปูนาก็จะกินนะคะจะไม่มีกลิ่นคาวนะคะอันนี้มันจะบำรุงพวกเส้นผมแล้วก็ผิวแล้วก็พวกไอ เล็บนะคะ แล้วก็บำรุงร่างกายนะคะซูเปอร์คอลลาเจนนะคะแล้วก็จะมีไบโอตินแล้วก็วิตามินซีด้วยนะคะตัวนี้นะคะกินแล้วจะไม่มีกลิ่นคาวนะคะหลังจากที่ป้าปูนาตื่นมาตอนเช้า นะคะตื่นมาตอนเช้าๆเพราะว่าตอนไหนตื่นตอนไหนป้าปูนาจะกินทันทีนะคะตอนท้องว่างๆหลังจากนั้นกินไปได้ประมาณสิบห้านาทีนะคะป้าปูนาก็ จะกินน้ำปั่นผลไม้หรือว่าสมูทตี้นะคะใส่ ตัวนี้เข้าไปนะคะป้าปูนาจะกินสองอย่างพี่น้องร่วมกันนะคะใส่เข้าไป one scoop นะคะเนี่ยนี่เห็นไหมนี่ใส่ลงไปผสมกับอันน้ำปั่นผลไม้อะพี่น้องแครอทนะคะแครอทนี่กินแล้วดีมีประโยชน์มีวิตามินเอสูงแล้วก็พวกไอ เขาเรียกอะไรอะ มะเขือเทศนี่มันจะทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งนะคะ ป้าปูนาอายุ ห้าสิบสี่ แล้วนะคะ อย่าเกิดเป็นหญิงอย่าสุดสวยนะคะ สมัยนี้มีผลิตภัณฑ์มากมายนะคะ ที่ทำให้เกิดคนเรามีความสวยความงามนะคะ และที่สำคัญต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้มาเข้าเรื่องค่ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไปหาซื้อมารับประทานนะคะ คอลลาเจนนะคะ กินแล้วจะมีเขาเรียกอะไรผิวพรรณเต่งต่างมีน้ำมีนวลนะคะ ไม่มีใครเชื่อนะว่าป้าปูนาอายุห้าสิบสี่ขึ้นพ่อสมัยตะกี้ค่ะพี่น้องนะอายุน้อยๆเนาะเห็นผู้เฒ่าเห็นเห็นรุ่นป้าๆทั้งหลายแหล่เราบอกว่าอายุห้าสิบปี โอ้ยห้าสิบปีนี่มันก็เกินเขาเรียกครึ่งชีวิตนะเนาะพี่น้องโอ้ยมันคือ เป็นแต่บ่อยากเป็นแต่บ่อยากเฒ่าจักเถื่อแท้เพราะว่าอาหารชีปีเบิ่งกับเป็นคู่ป่าคู่ตาก็ย้ายแต่สมัยนี้นะคนอายุห้าสิบปีดูเป็นสาว ดูอายุก่อนกว่าวัยนะคะ ดูป้าปูนานะพี่น้องเบิ่งตัวอย่างนะคะบ่ได้ตัวเลยพี่น้องบ่ได้ย่องจากของนะพี่น้องห้าสิบสี่ปีก็ยังดูดีดูเด้งอยู่นะพี่น้อง <laughs> ก็อย่าลืมนะพี่น้องไปหาซื้อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ก็มูลติวิตามินนะคะสำหรับคนที่อายุห้าสิบขึ้นนะคะ ไปหาซื้อมากินนะคะพี่น้องมันจะมีวิตามินทุกอย่างนะคะ ทุกชนิดนะคะพี่น้องอยู่ในตัวเดียวนี่ บางคนนี่กินวิตามินเป็นกรอบอย่างสิพี่น้อง เป็นกรอบเป็นกำเป็นกำใหญ่ๆนี่แกแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในเม็ดเดียวค่ะพี่น้อง ไปหาซื้อมากินได้ค่ะพี่น้องใครที่อยู่อเมริกานะคะ มีขายตามร้าน ที่แซมนะคะ จะมีขายหรือว่าตามวอลมาร์ทแผนกขาย พวกมูลติวิตามินนะคะนี่ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่น้องค่ะไปหาซื้อมากินหนึ่งเม็ดนะคะ รวมนะคะสรรพคุณทุกชนิดของวิตามินนะคะพี่น้องค่ะกินหนึ่งเม็ดนี่ ควบคุมไปทั่วทุกวิตามินทุกสารพัดนะพี่น้องก็มาเข้าเรื่องกันพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ป้าปูนาจะมีเรื่องมาเล่ากันสู่กันฟังนะคะ มีเรื่องอ่าที่แบบว่า อ่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ คือป้าปูนารู้จักกับน้องคนหนึ่งนะคะ รู้จักโดยบังเอิญคือสามีเขาเนี่ยเป็นทหารพวก ทหารกองประจำการเขาเรียกกองกำลังสำรองแล้วก็ เขาเจอแฟนเขาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็แชทกันทางเจอกันทางอินเทอร์เน็ตทั้งโลกออนไลน์พี่น้อง แล้วที่นี่อัน น้องคนนี้จะบอกภาษาอังกฤษบ่ค่อยได้พี่น้องแล้วก็ผู้ชายนี่เป็นยศ พันตรีพันตรีนะคะเป็นเป็นทหารกองกำลังสำรองบ่ได้เป็นเขาเรียกอะไรบ่ได้เป็นกองบ่ได้เป็นทหารประจำหน่วยนะแต่ว่าเป็นกองกำลังสำรองเขาจะเรียกใส่ในเมื่อเขาเกิดสงครามจีว่าแล้วแต่ว่าอันเขาก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานอีกต่างหากแต่ว่ากองกำลังสำรองนี่คือเป็นอาชีพเสริมเขาเพราะว่าอันเขาก็มีงานหลักคือเป็นวิศวกรนะคะอายุประมาณน่าจะสี่สิบกว่าปีนะคะแต่ว่าน้องผู้หญิงคนไทยเนี่ยอายุประมาณ อ่ายี่สิบเกือบสามสิบประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดพี่น้องก็เจอกันออนไลน์นะแต่ว่าน้องคนนี้เป็นคนที่แบบว่า อ่าตอนอยู่เมืองไทยก็พอสมควรนะนางเป็นคนที่แบบว่า ชอบเที่ยวชอบดื่มชอบอะไรเนาะก็เจอกันกับแฟนทั้งโลกออนไลน์ที่นี่พอดีป้าปูนานี่อ่า ผู้ชายคนนี้เพิ่นเป็นลูกค้ากับป้าปูนาคือเพิ่นเป็นป้าปูนาเนี่ยทำงานเป็นแคชเชียร์เนาะเพิ่นก็เป็นลูกค้าเพิ่นก็มางานราชการอยู่ที่ค่ายทหารที่ป้าปูนาทำงานอยู่เพิ่นก็เลยเห็นป้าปูนานี่ใส่พระเพิ่นเห็นป้าปูนานี่เป็นคนไทยเนาะใส่พระเพิ่นก็เลยบอกว่าเออเธอเป็นคนไทยบอกเธอเป็นคนมาจากจังหวัดใดก็เลยบอกว่าเป็นคนมาจากจังหวัดอุบลเขาบอกอ๋อตอนนี้ฉันกำลังเดทกับคนอุบลอยู่แล้วที่นี่เขาเขาบอกภาษาบ่ได้ฉันอยากให้เธอน่ะช่วยฉันได้บ่อยากให้แปลแบบว่าอันอันแปลภาษาให้ได้บ่เวลาฉันคุยกับแฟนหรือว่าคุยกับญาติพี่น้องเขาอะไรอย่างงี้เขาก็บอกว่าอยากให้ป้าปูนาซอยป้าปูนาโอเคซอยได้กะป้าปูนาก็ซอยนะซอยอ่าแปลภาษาศัพท์หยังให้ฟังว่าเอออันผู้ชายคนนี้เว้าจังซี่ติดต่อกันอย่างนี้อยากกะก็เลยแบบว่าอันเว้าตามลัดนะบ่อย่าเว้ายาวพี่น้องเพราะเว้ายาวเดี๋ยวมันสิอันคลิปมันสิยาวเนาะก็เรื่องตัดลัดไปเอาเอาแต่แบบหัวข้อสำคัญหลังจากนั้นอันอันผู้ชายเพิ่นนี่ก็ให้ป้าปูนานี่โทรคุยกับน้องคนที่อยู่เมืองไทยทางสกายสมัยก่อนมันจะเป็นสกายนะพี่น้องแล้วที่นี่อันป้าปูนาก็คุยคุยว่าน้องคนนี้ก็เลยถามว่าสิมาเมืองนอกนี่ต้องเฮ็ดเอกสารอีหยังแหน่ป้าปูนาก็แนะนำว่าต้องเฮ็ดเอกสารจังซี่จังซี่นะก็แล้วก็อย่าลืมเวลาเขาตอบเขาถามนะว่าไปเจอกันอยู่ไสอย่าไปโกหกเพราะว่าพวกนี้เขาจะถ้าสมมติว่าโกหกเขาสิจับได้พี่น้องเขาจับเขาหูเลยว่าอ่าบ่พูดความจริงนะว่าเจอออนไลน์ก็เจอออนไลน์ว่าเจอหม่องใดเจอตามคับตามบาก็บอกตามคับตามบาอย่าไปโกหกเพราะว่าพวกนี้เขาจับจุดเท่าไหร่นะคะมันสิบ่ได้วีซ่านะคะก็เลยนางก็เลยเฮ็ดเรื่องไปเป็นอ่า เค วัน เค วัน นะวีซ่า เค วัน คือ fiancé คือคู่หมั้นมาแบบคู่หมั้นนางก็เลยมาอเมริกามาอยู่อเมริกาได้ต้องแต่งงานก่อนสามเดือนนี่ต้องแต่งงานนะคะเพราะว่าถ้าเกินสามเดือนหรือเก้าสิบวันนี่อ่าถ้าแต่งงานสายไปกว่านี้เขาต้องส่งกลับไปเมืองไทยก็นางก็เลยมาแต่งงานก่อนอ่าถึงเก้าสิบวันน้องก็แต่งงานแต่งงานแล้วก็แบบว่าอ่ากลับมาอยู่กับแฟนแล้วที่นี่แฟนเนี่ยคือเป็นอ่าตามที่บอกเป็นอ่าข้าราชการอ่ากองกำลังสำรองทหารกองกำลังสำรองนานๆจะมาที่ค่ายปาปูนาเดือนเวลามานี่เขาจะนางก็จะมากับสามีนะคะมามามาเที่ยวมาอะไรอยู่ที่ในเมืองที่ปาปูนากะแบบว่าเจอกันเป็นบางครั้งบางคราวและหลังจากนั้นหลังจากที่สามีนางได้ย้ายนะคะย้ายเมืองนะคะย้ายเมืองไปอยู่อีกเมืองหนึ่งนางก็แบบว่ามาอยู่นี่แบบว่ามาอยู่เมืองนอกนี่หลงหลงตัวเองหลงระเริงพี่น้องคือคนบ่เคยมาอยู่เมืองนอกเมืองนาแต่ว่าพอมาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็หลงระเริงตัวเองแบบว่าอันใส่ของฟุ่มเฟือยใส่ของมีอะไรเขาเรียกอะไรล่ะอ่าอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้กระเป๋าแพงๆอยากได้แบบว่าหลงตัวเองพี่น้องทั้งที่สามีตัวเองก็ยังบ่มีบ้านอยู่ยังอันเขาเรียกอย่างยังไม่มีหลักปักแหล่งที่มั่นคงถึงจะมีงานตำแหน่งนะคะมีงานทำงานเป็นวิศวกรหรือว่าเป็นข้าราชการกองกำลังสำรองแต่ว่ามันก็ยังบ่มีหลักแหล่งที่มั่นคงโดยโดยเฉพาะที่การไม่นี่ไม่อยู่บ้านไม่มีบ้านที่อะไรเป็นหลักแหล่งที่มั่นคงก็ยังไปไปมามาเล่ร่อนอยู่แบบว่าทำงานไปเรื่อยๆพี่น้องแล้วที่นี่นางมาอยู่เมืองนอกนางก็หลงตัวเองพี่น้องใส่เงินฟุ่มเฟือยซื้อนั่นซื้อนี่แบบว่าทั้งที่สามีตัวเองก็ทำงานคนเดียวตัวเองก็อยากได้นั่นก็ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อไปซื้อมาอ่า การที่คนเราจะมาอยู่ด้วยกันนี่เงินมันมีปัญหานะคะ เงินนี่สำคัญนะคะ การเงินนี้สำคัญสำหรับการมีคู่ครองนะคะ คนเราถ้ามีมาอยู่ด้วยกันแล้วการเงินไม่พร้อมนี่มันปัญหา คู่นะคะ การแต่งงานหรือการปัญหาอ่าอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่แต่งงานแล้วคือการครองเรือนหรือคนที่มีคู่แล้ว ถ้าเกิดมีปัญหาการเงินนี่มันก็มีปัญหาระหองระแหงเกี่ยวกับครอบครัวนะ มันมันก็ไม่ราบรื่นนะ มันก็ทะเลาะเบาะแว้งกันนะ เงินนี้มันก็สำคัญไม่ใช่ว่าเงินมันไม่สำคัญ เงินนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการใช้ชีวิตคู่นะคะ พี่น้องจ๋า อ่าหลังจากนั้นนางก็เลยแบบว่าระบบการเงินมันก็ไม่ค่อยสะดวกสบาย มันก็ไม่ค่อยราบรื่นแล้วมันก็แบบว่ามีปัญหาทะเลาะกันเพราะว่านางนี่ใส่ใจแบบว่าซื้อซื้อซื้ออยากได้หยังก็ซื้อซื้อผัวกับแบบเปยเอาไปเป๊ะไปไปมาเงินที่มีเก็บอยู่มันก็เริ่มร่อยหรอในที่สุดนางก็เลยย้ายไปอีกรัฐหนึ่งรัฐหนึ่งแล้วที่นี่ ผัวนี่เป็นคนที่แบบว่า แบบว่าออกเที่ยวไม่อยู่หนีพี่น้องออกเที่ยวบับขับเที่ยวบาร์กลางคืน แทบทุกวันพี่น้องผัวจะพาออกไปเที่ยวเพอนางเป็นคนมักเที่ยวผัวก็เอาใจพี่น้องพาออกไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วผู้ชายเนาะนางเพราะว่านางก็หน้าตาดีพี่น้องจ้าแบบว่ายังเป็นวัยรุ่นแต่ว่าเป็นห่างกันประมาณเกือบเกือบสิบห้าสิบหกปีผู้ชายกับผู้หญิงพี่น้องต่างกันอายุต่างกันแล้วที่นี่นางนี่ก็ยังแบบว่าหน้าตาดีแบบว่าเป็นวัยรุ่นเนาะมักเที่ยวมักออกเที่ยวมักดื่มเวลาออกไปนี่ผู้ชายฝรั่งเห็นผู้ชายนางแบบว่านางเป็นคนผิวพรรณคล้ำๆกันหน้าตาเข้มๆเนี่ยก็แบบ แบบว่ากะผู้ชายก็มักเจาะแจะแล้วที่นี่ผัวก็หึงก็ทะเลาะกันพี่น้องไปเที่ยวก็ทะเลาะกันอยู่เรื่อยแล้วที่นี่ผลสุดท้าย อ่ามันมีปัญหาหลายอย่างมาอยู่ด้วยกันหลายอันเขาเรียกอะไรปัญหาการเงินปัญหาหึงหวงนางก็เลย ย้ายไปอีกรัฐหนึ่งแล้วนางก็เลยอ่าออกหางานทำพี่น้องไปทำงานตามร้านอาหารไปอยู่ที่ร้านอาหารไทยพอไปอยู่ร้านอาหารไทยนางเลยไปเจอสังคมอีก สังคมหนึ่งคือตอนที่นางแต่งงานนางอยู่แต่บ้าน ก็ช่วงเย็นก็ออกเที่ยวกับสามีพอ นางมีโอกาสได้ไปทำงานตามร้านอาหารก็ได้ไปเจอลูกคงลูกค้าได้ไปเจอสังคมใหม่ก็มีโลกกว้างขึ้นได้ไปเจอโซเชียลนะได้ไปโซเชียลกับผู้คนกันมีการบอกภาษาภาษาเริ่มเรียนภาษาภาษาแต่ก่อนภาษาอังกฤษนางก็จะไม่ค่อยเก่งพอออกไปเจอสังคมภายนอกนางก็เริ่มใจแตกพี่น้องจ้า ก็ไปเจอ ไปเจอผู้ชายคนใหม่ ไปเจอผู้ชายคนใหม่นี้นางก็กลายเป็นแบบว่า เล่นชู้พี่น้องเล่นชู้ทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังแต่งงานอยู่ปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นว่า อัน มันคนเฮาเวลามีมีอ่าใจมันเริ่มเปลี่ยนนี่มันก็ มันก็จะไม่เหมือนเดิมผู้ชายเขาก็จะสังเกตออกพี่น้องผู้ชายมันก็หึงอยู่เลยพี่น้อง ผลสุดท้ายผู้ชายก็เลยตัดสินใจไปนั่งเฝ้าที่ร้านอาหารไปเฝ้าไปหึงไปหวงพี่น้องไปหึงไปหวงแล้วที่นี่ในที่สุดมันก็ทะเลาะกันเกิดทะเลาะวิวาทกันพี่น้องมันก็มีปัญหาแล้วนางก็ที่นี่มันก็เลยแบบว่า นางก็เริ่มทนบ่ไหวแล้ว อัน ละบังเอิญนางก็ไป ใจแตกพี่น้องไปคบชู้อะไรอย่างสิพี่น้องแต่ที่นี่ ในที่สุด อ่าผัวก็ได้ไปแบบว่าไปจับได้ว่านางนี่มีชู้ สามีก็เลย อ่ จะส่งนางกลับไปต่างประเทศ เพื่อนก็บอกแล้วว่าในขณะที่ เพื่อนฝูงก็แนะนำนะว่าในขณะที่ตัวเองยังแต่งงานอยู่ห้ามคบชู้เป็นเด็ดขาด เพราะว่าเขาสามารถส่งกลับประเทศไทยได้ เพราะว่าตัวเองยังบ่ทันได้ใบเขียวเออบ่ยังบ่ทันได้ไอ้ citizen พี่น้องครับผู้ชายน่ะสามารถส่งกลับประเทศไทยได้ แต่นางบ่เชื่อพี่น้องนางกำลังหลงระเริงช่วงนั้นนางกำลังเป็นแบบว่าสาวก็แบบว่ากำลังแบบว่าได้ออกไปสู่สังคมโลกภายนอกมันก็เลยแบบว่ามาเจอผู้ชายมาเจาะมาแจะมาอ่านพูดมาคุยนางก็แบบว่า หลงตัวเองอ่ะหลงแบบก็เลยเล่นชู้พี่น้องกับสามีก็เลยจับได้ สามีก็เลยเกิดแบบว่าต้องการ จะเอาเรื่อง และจะส่งนางกลับไปประเทศไทยเพราะว่าบ่ต้องการให้นางอยู่ประเทศอเมริกาเพราะนางเนี่ยเป็นคนเอาคือผู้ชายคนนี้เอาผู้น้องคนนี้มาจากเมืองไทย และที่นี่ผู้ชายคนนี้บ่ต้องการให้ผู้หญิงคนนี้มาอยู่อเมริกาและแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นคือแบบว่า หึงนะพี่น้องถ้าฉันไม่ได้เธอคนอื่นก็ไม่ได้คือ ถ้าเธอไม่อยู่กับฉันฉันก็ต้องส่งเธอกลับเมืองไทยอย่างสิพี่น้องคืออ่าจะไม่ปล่อยจะไม่ปล่อยให้เธออยู่เป็นอิสระต่อไปจะเอาให้ถึงที่สุดผู้ชายก็พยายามไปผู้ชายก็เลยไปแจ้งที่ immigration ว่าผู้หญิงคนนี้ไปเล่นชู้พี่น้อง ไปเล่นชู้แล้วที่นี่ทาง immigration ก็เกือบส่งนางกลับบ้านนะพี่น้อง เพราะว่านางมีความผิดหลายอย่างคือไปเล่นชู้ในขณะที่ยังแต่งงานอยู่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าพี่น้องเขาก็แบบว่ามันผิดพี่น้องมันกฎนะคะกฎหมายของอเมริกานะคะ ถ้ายังแต่งงานอยู่แล้วเล่นชู้นี่เขาสามารถนะคะส่งเรากลับประเทศไทยได้นะคะพี่น้องจ๋าจำไว้ได้พี่น้องสมมุติถ้าเราจะรักใครชอบใครมาเดินทางมาอเมริกาแล้วมาแต่งงานนะคะแล้วก็มาแต่งงานแล้วไปกันไม่ได้นะคะตกลงกันให้เรียบร้อยพี่น้องว่าต่างคนต่างอยู่ขอเลิกดีกว่า นะคะอย่าไปเล่นชู้ขณะที่ตัวเอง ยังมีใบทะเบียนสมรสอยู่นะคะ โดนนะคะผู้ชายเขาสามารถส่งคุณกลับเมืองไทยได้นะคะโดยไม่มีข้อแม้เพราะคุณทำผิดกฎนะคะนี่เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ โชคดีนะคะที่ นางเกือบได้กลับประเทศไทยพี่น้องโชคดีที่ผู้ชายคนนั้นนะที่นางไปมีชู้ด้วยนะเขาช่วยเหลือนางไว้นะคะแล้วก็บังเอิญพี่น้องจ๋า อ่าอันนี้มันอาจจะเป็นบุญวาสนาหรือยังไงก็ไม่ทราบนะคะผู้ชายที่นางไปติดนะ ก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรมั่นคงเป็นผู้ชายที่ทำงานในบ่อนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นอ่า อ่าคนแจกไพ่นะเขาเรียกโป๊กเกอร์ใช่ไหมเป็นคนแจกไพ่นะพี่น้อง แทนที่หน้านางก็หน้าตาดีดีพี่น้องนะคะแทนที่นางจะไปหาผู้ชายที่ดีมีอาชีพที่มั่นคงเป็นผู้ชายที่แบบว่า มีฐานะพร้อมแต่นางก็ไปเลือกผู้ชายที่ไม่มีอนาคตมันอาจจะเป็นโชคชะตาวาสนาเนาะเฮ็ดบุญมาเนาะพี่น้องเฮ็ดบุญมาได้ทำนั่นทำความดีมาได้แค่นั้นแล้วก็ นาง เขาเรียกอะไรนางอาจจะทำบุญทำกรรมอะไรไว้เยอะนะคะนางก็เลยแบบว่า เขาเรียกอะไร ไปเจอคนไม่ดีแต่ก็ยังไม่เจอคนไม่ดีอีกนะคะกะนี่ค่ะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะบอกนะคะ สำหรับสาวๆที่คิดจะเดินทางมา อเมริกานะคะ ถ้า เขาเรียกอะไรถ้าจะคบกับใครหรือว่าตัดสินใจจะแต่งงานกับใครตรวจสอบได้ดีนะคะพี่น้องตรวจสอบว่าผู้ชายคนนั้นมีอาชีพมั่นคงบ่นะคะ ลักษณะนิสัยใจคอเป็นแบบไหนพี่น้องต้องศึกษาให้ถี่ถ้วนนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเวลาเรามาอยู่นะคะเราต้องเรียนรู้กันก่อนนะคะแล้วก็ต้องศึกษารัฐนั้นๆ ผู้ชายนะคะ อยู่รัฐอเมริกามันมีอยู่ห้าสิบรัฐนะคะต้องศึกษาว่าว่าแต่ละรัฐเองกฎหมายไม่เหมือนกันเราต้องศึกษานะคะว่าแต่ละรัฐนั้นนะ นะคะ มันกฎหมายเขาเป็นยังไงนะคะและความเป็นอยู่ค่าครองชีพนะคะมันมีหลายๆอย่างต้องศึกษาไม่ใช่ว่ามาอเมริกาอุ้ยดีใจได้มาอเมริกานะคะอเมริกาห้าสิบรัฐแต่ละรัฐการปกครองไม่เหมือนกันนะคะต้องศึกษาให้ทีที่ทวนเอ้ย เขาเรียกทวนท่วนทีนะคะไม่ใช่ทวน <laughs> และที่นี่นะคะพี่น้องจ๋า จำไว้เลยถ้าแต่งงานนี้นะคะ ถ้าแต่งงานแล้วคุณไปเล่นชู้นะคะ ต้องนะคะ ระวังให้ดีเพราะว่าเขาสามารถส่งเรากลับไปเมืองไทยได้นะคะต้อง หย่าร้างก่อนก่อนที่คุณจะไปมีชู้นะคะเพราะว่ามันจะมีผลต่อ การอยู่ในประเทศเขานะคะนี่ค่ะเอามาบอกให้สู่กันฟังนะคะพี่น้องจาก ประสบการณ์ที่ป้าปูนาได้เจอเจอมานะคะมาฝากมาเตือนมาอ่า เขาเรียกอะไรมา บอกนะคะว่าสำหรับนะคะสาวๆคิดจะมาอยู่เมืองนอกนะคะหรือว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วแต่งงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้ว มาอยู่ด้วยกันแล้วไปด้วยกันไม่ได้แล้วก็ ไปคบผู้ชายคนอื่นนะคะก็อยากเอามา ฝากเตือนนะคะนะคะบทเรียนนะคะ นะคะก็พยายามนะคะ เรียนรู้กฎหมายประเทศของรัฐนั้นๆด้วยก่อนจะมาอยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะป้าปูนาก็ ฝากนะคะอย่าลืมนะคะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าปูนานะคะป้าปูนาน้อยๆแต่หากให้ป้าโนนานนะคะ ถ้ามีคลิปอย่างนี้ดีนะคะป้าปูนาจะนำมาเสนอนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เจอกันไอพอแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะโอเคค่ะอย่าลืมนะคะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าปูนาด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ